Exteam Entertainment Learning ร่วมกับผลิตภัณฑ์โลแลนด์เสนอ
มื้อพิเศษ เรื่องราวดีๆประสบการณ์ชีวิตที่ดีๆจะมีให้คุณได้รับเอาไว้ อาหารที่ไม่เหมือนใคร ไปทานกับพวกเรา ทานมื้อพิเศษ
แขกรับเชิญของมื้อพิเศษวันนี้ ท่านเป็นบุคคลที่ทำงานเกี่ยวข้องกับศิลปะวัฒนธรรมของประเทศไทยครับ งานวิจิตรศิลป์อันบรรจงงดงามท่านได้ดูแลและสร้างสรรค์ขึ้นโดยท่านเป็นศิษย์เอก หรือเป็นมือขวาของท่านอาจารย์จักรพันธ์โปษยกิจครับคุณวัลลภิศสดประเสริฐครับสวัสดีครับพี่ต๋องครับผมขออนุญาตเรียกท่านว่าพี่ต๋องนะครับ
สวัสดีครับ นะ
อาจารย์จักรพันธ์โปษยกิจครับท่านเป็นนายช่างเอกในรอบสองร้อยปีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์สาขาทัศนศิลป์ครับวันนี้ผมอยู่กับลูกศิษย์เอกหรือมือขวาของท่านอาจารย์ครับพี่ต๋องครับผมแนะนำพี่ต๋องว่าพี่ต๋องเป็นศิษย์เอกหรือเป็นมือขวาของอาจารย์จักรพันธ์นี่ถูกต้องไหมครับ
ก็จริงๆลูกศิษย์อาจารย์มีเยอะเหมือนกันแล้วก็ จะบอกว่าผมเป็นเอกมันก็ไม่ใช่อะแต่ทีนี้ผมเนี่ยอยู่ รับใช้ใกล้ชิดอะไรแต่อะไรร่วมงานกับอาจารย์มานานกลุ่มช่างที่ทำงานด้วยกันเนี่ยอาจจะเรียกว่าผมนาน นานกว่าเพื่อนก็ได้แต่ที่ทำอยู่ด้วยกันเนี่ยก็เป็น มือเอกหลายๆคนที่เก่งๆคืองานของอาจารย์ที่ทำเนี่ยมันเป็น มันเป็นงานคณะ
ครับ
ที่ออกสายตาส่วนที่ท่านทำของท่านเองอ่ะ อันนั้นใครไปแตะต้องท่านไม่ได้หรอกเพราะไม่มีใครสามารถทำได้ แต่ว่าในส่วนที่เป็นงานกลุ่มงานคณะเช่นงานเขียนโบสถ์งาน หุ่นกระบอกพวกเนี้ย ต้องใช้ช่างหลายคน มันจะบอกใครเป็นศิษย์เอกศิษย์รองศิษย์อะไร มันมันพูดยากเพราะว่าฝีมือมันก็ก้ำก้ำกึ่งกันกินกันไม่ลงอ่ะ นะ
เป็นคำตอบที่สมกับเป็นผมใช้คำว่ามือขวาจริงๆนะครับแสดงให้เห็นเลยว่าพี่ต๋องนี่อยู่ใกล้ชิดกับท่านอาจารย์จักรพันธ์มาตลอดเลยและบทบาทที่พี่ต๋องทำอยู่เคียงข้างท่านอาจารย์เนี่ยต้องทำอะไรบ้างครับ
ที่แรกเดิมทีเดียวก็ ตั้งแต่สมัยเรียนเนี่ยก็เรียนเป็นเป็นลูกศิษย์เรียนก็ไม่ก็ไม่ได้คิดว่าจะมา ก็คิดว่าจบแล้วก็คือเราก็ไปทำของเราอาจารย์ก็สอนเด็กไปตาม รุ่นใหม่ต่อไป แต่ก็ บังเอิญสนิทกันเพราะผมชอบศิลปะไทย และเราเราสอบเข้า จิตรกรรมไม่ติด แล้วเราก็มาติดมัณฑนศิลป์ เมื่อมาติดมัณฑนศิลป์เนี่ย เราก็เลยได้มาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ เพราะนั้นผมก็ อาจารย์ท่านมีความรู้ทางศิลปะไทยและบังเอิญช่วงนั้นเป็นช่วงที่อาจารย์ไปซ่อม วัดพระแก้ว ผมก็ ชอบหนีเรียนในชั่วโมงภาษาชั่วโมงอื่นที่เราไม่ชอบอ่ะเช่นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเราก็หนีเรียนไปไปนั่งคุยกับอาจารย์ไปดูอาจารย์ซ่อม แต่ แต่ยังไม่ถึงได้ช่วยหรอกเพราะว่าอาจารย์ไม่ไว้ใจฝีมือเท่าไหร่หรอกเพราะว่ายังยังเป็นขั้นลูกศิษย์อยู่ แต่แต่ความจริงถ้าพูดตรงเนี้ยมันคือ พอเรามีอายุมาถึงขนาดนี้เรามองย้อนกลับไปเนี่ย ระลึกย้อนกลับไปเนี่ยเราจะรู้เหตุผลว่า เป็นโชคดีของเราที่เราสอบไม่ได้คณะจิตรกรรม เพราะว่าตอนนั้นเสียใจนะที่เข้าไม่ได้คิดจะออกไปสอบใหม่อะไรเงี้ยแต่ถ้าผมได้คณะจิตรกรรม ผมก็ไม่มีบุญได้เป็นลูกศิษย์อาจารย์ เพราะอาจารย์สอนอยู่มณฑศิลป์ คล้ายๆ บุญกุศลเราหรือ เบื้องบนเขากำหนดมาแล้วว่า อาจารย์ของเองเนี่ยคอยอยู่ เองต้องมาเป็นลูกศิษย์เองต้องเข้าคณะนี้ถึงจะถึงจะถูกถึงจะถูก ถูกสายที่ที่เรียน เพราะจริงๆให้ผมไปทำงานแบบ จิตรกรรมอย่างคนอื่นผมก็คงทำไม่ได้ต้องทำแบบอย่างเงี้ย คือกึ่งกึ่งประเพณี แต่
อืม
ไอ้วิชาหนึ่งที่ผมไม่ได้จากอาจารย์คือการเขียนภาพเหมือน อันนั้นไม่ได้เพราะว่านิสัยเราไม่ให้ แล้ว อย่างที่คุยคุยกับหลายคนนะผมพิสูจน์จากคิดของผมเองว่ามันอยู่ที่เลนในตาไม่เหมือนกันเหมือนกล้องถ่ายรูปกล้อง
อืม
คือ มันมีความคนที่เขาเขียนภาพเหมือนเนี่ยเขามีพิเศษเขาก็จับได้ เราจับไม่ได้เราเราเราไปทางอื่น
อืม ได้ยินมาว่าพี่ต๋องที่ที่ถูกเรียกว่าเป็นมือขวาเนี่ยเพราะดูแลงานทั้งหมดของท่านอาจารย์จักรพันธ์เลย ทั้งเรื่องงานที่ท่านทำศิลปะแขนงต่างๆและเรื่องส่วนตัวด้วยใช่ไหมครับ
ก็ดูดูแล จริงๆมันก็มีหลายคนที่ดูแล บางเรื่องบางเรื่องผมก็ ทำทำทำไม่ได้อะแต่บางบางอย่างเนี่ย ที่เราทำเนี่ยก็เพราะว่า มันมันไม่มีใครทำเราก็ต้องเราก็ทำไป ทำ เรื่องเช่น ไปธนาคาร <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเหมือนเลขาด้วยเลยใช่ไหม
ก็ด้วย ฮะ
<laughs> เลขาส่วนตัวเลย
ก็ต้องก็ต้องก็ก็ต้องนั่นแหละ
เออ ครับ
แต่เรื่องงานศิลปะเนี่ย งานศิลปะเนี่ยมันเฉพาะงานที่เป็นงานกลุ่มนั้นแหละ ถึงจะ ช่วยอาจารย์แต่งานที่เป็นของอาจารย์เองเนี่ยไม่มีใครช่วยได้หรอก เพราะว่าไม่มีใครถึง แล้วผมก็เชื่อว่าไม่มีอ่ะ
อืม
จน อาจารย์ไปจากโลกนี้ร้อยปีก็ยังไม่มีใครไปถึง
ในบทบาทที่พี่ต๋องเป็นมือขวาที่ท่านดูให้ดูแลรายละเอียดของงานในภาพรวมรวมถึงแม้กระทั่งเข้าแบงก์เข้าธนาคาร
ฮะ
ที่พี่ต๋องต้องทำเนี่ยครับพี่ต๋องรู้สึกยังไงบ้างครับ กดดันหรือว่าดีใจหรือยังไง
ก็ไม่ไม่กดดันนะแต่ก็ไม่ดีใจ
อืม
ก็
อืม
ก็ทำมันเป็นหน้าที่เราต้องทำ ก็ ก็ก็มันไม่รู้มันมันเป็นหน้าที่ก็ทำก็ทำก็แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นความลำบาก ที่ว่าเพราะว่า ในเมื่ออาจารย์ อาจารย์เนี่ยเป็น ผมว่าเป็นคน แกจะไม่รับรู้อะไร ในโลกนอกจากศิลปะ
อืม
เพราะว่าถ้าเผื่อ ไปพูดกับท่านเรื่อง เรื่องอะไรที่มันเป็น ที่ไม่ใช่เรื่องศิลปะ <laughs> จะไม่รับรู้ จะไม่รับรู้เลยคือฟังไปอย่างนั้นแหละแต่อาจารย์จะไม่รับรู้
ครับ แล้วพี่ต๋องคิดว่าอะไรทำให้อาจารย์ไว้ใจพี่ต๋องครับในมอบงานพวกงานรายละเอียดเหล่านี้
อาจจะไม่มีทางเลือกหรอกมั้ง
<laughs> อย่างเรื่อง
<laughs> มีอยู่คนเดียว
มีลูกศิษย์เยอะแยะแต่ว่า
ไม่เราก็ สนิทกันมาตั้งแต่ ก็อาจารย์รู้จักกับผมมาต้องตั้งแต่อายุยี่สิบสามจนเดี๋ยวนี้หกสิบสาม
โอ้ก็เพิ่งเพิ่งสี่สิบปีเองนี่ฮะ
ก็ ก็สี่สิบปีเอง
เนาะไม่เยอะนะพี่ต๋อง
ก็ ก็รู้อยู่อะคนนี้นิสัยเป็นยังไง คือถ้า ถ้าไว้ใจไม่ได้แกคงไล่ไปนานแล้วอย่างเงี้ยเพราะว่า
อื ม
ก็อยู่มา ก็อยู่กับอาจารย์มา
ค่อนชีวิตเลยนะครับที่อยู่กับท่านอาจารย์มาที่พี่ต๋องอยู่กับท่านอาจารย์มา
นาน ก็คงอยู่ไปตลอดชีวิตนะก็ไม่รู้จะไปไหน
ครับผม พี่พี่ต๋องพูดแบบเหมือนกับชีวิตไม่มีทางรอดจริงๆท่านผู้ชมครับฝีมือพี่ต๋องแต่ละเรื่องเดี๋ยวเราจะค่อยๆเรียนรู้ไปกับพี่ต๋องนะครับ
บุญกุศลเราหรือ เบื้องบนเขากำหนดมาแล้วว่า อาจารย์ของเองเนี่ยคอยอยู่ เองต้องมาเป็นลูกศิษย์เองต้องเข้าคณะนี้ถึงจะถูกสายที่เรียน
มื้อพิเศษ ทานมื้อพิเศษ มื้อพิเศษ ทานมื้อพิเศษ
หุ่นที่เราเห็นเชิดกันอยู่ในงานทั้งหลายนะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยใช้เวลาเป็นปีๆยิ่งเพราะตัวเอกมากเท่าไหร่ยิ่งละเอียดอ่อนมากเท่านั้นเลยครับอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับเนี่ยม้าที่ใช้ในการเชิดหุ่นการแสดงหุ่นนะครับเนี่ยดูแล้วขยับได้จริงเลยนะครับแรมตะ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 แรม แรมมีการอารมณ์ที่แบบหน้าด้วยนะครับนี่นะครับนี่ครับบรรยากาศของมันอะว่ายังไงครับท่านผู้ชมครับ นะครับเป็นผลงานวิจิตรศิลป์ที่ประณีตบรรจงจริงๆครับ ในงานแสดงงานหุ่นกระบอกแต่ละครั้งครับพี่ต๋องครับเราจะต้องมีเรื่องราวเหล่านี้ด้วยเพื่อประกอบให้สมจริง
ฮะ
ที่ผมเห็นนี่มันเป็นอะไรที่มันมันงานช่างชัดๆเลยนะครับพี่ต๋อง
ฮะ
เป็นงานช่างด้วยใช่ไหมครับ
คือคือหุ่นกระบอกเรื่องนี้ เป็นเรื่องตะเลงพ่าย
อืม
เพื่อแสดงวีรกรรมของสมเด็จพระนเรศวรเพราะฉะนั้นก็ต้องมีฉากรบมีช้างมีม้ามี เครื่องรบต่างๆก็
อืม
ในเมื่อเราคิดทำแล้ว เราก็ต้องใช้ กลไกทำยังไงให้มันเคลื่อนไหวได้ เหมือนจริง
อืม
หรือว่าใกล้เคียงไอ้เหมือนจริงคงไม่ได้หรอกยากคง
ใกล้เคียงที่สุด
ใกล้เคียง
พี่ต๋องมีส่วนร่วมกับการสร้างพวกนี้ด้วยไหมครับ
ก็ก็มีส่วนที่ว่า คิด คิดว่ามันน่าจะอย่างนี้แล้วผมก็วางโจทย์ โดยให้
อืม
ช่างรุ่นน้องคือ
อืม
ประเสริฐคำสวัสดิ์เขาเป็นคนทำ
อ
รับผิดชอบืทำช้างกับทำม้าเนี่ย
ม อืม
ก็ทำหลายอย่างนะจริงๆเดี๋ยวทำหลายอย่างทำจระเข้
อืม
เขาจะทดลองหาอุปกรณ์หาอะไรก็ทดลองทำติดขัดปัญหาอะไรก็ปรึกษาแก้ไขกัน
อื ม แต่พี่ต๋องก็มีส่วนร่วมกับทุกๆผลิตผลที่ออกมาเพื่อประกอบฉากเหล่านี้ด้วยใช่ไหมครับ
คือ ก็ ก็ในฐานะที่เราเป็นคน ทำบทเป็นคนควบคุมเราก็ต้องดูหมดทุกทุกอย่างเหมือนกัน
อืม
แต่บางอย่างแต่ความคิดหลายๆอย่างเนี่ยช่างแต่ละคน พอพอได้โจทย์ไปเขาก็จะวางเขาก็จะคิดออกมาส่วนใหญ่ก็เป็นความคิดของคนที่ทำรับผิดชอบตรงนั้นเขาก็คิดแก้ไข
อืม
เหตุการณ์แก้ไขปัญหาว่าเออมัน มันยกงวงยังไงมันมันชูงวงมันจับของมัน
อืม
อย่างเงี้ย
พี่ต๋องนิยามตัวเองว่าเป็นนายช่างด้วยไหมครับ ในงานศิลปะที่พี่ต๋องเกี่ยวข้อง
ก็มันไม่ต้องนิยามเพราะเราเป็นช่างอ่ะคือคือคือ คือ ก็ทำงานช่างมาตลอดก็ก็ต้องเป็นช่างแต่ว่า ช่างดีหรือไม่ดีอีกเรื่องนึงนะแต่เป็นช่าง
อืม
ก็ต้อง คือเราเราเกิดมาทำงาน ทำงานศิลปะทำงานช่างใช่ไหมก็ทำ ก็ทำก็เป็นงานของเราอ่ะนะ
ครับเป็นช่างที่ทรงคุณค่าแล้วก็สร้างงานศิลปะให้กับประเทศชาติเราครับ ท่านผู้ชมครับมันเหมือนมากเลยนะครับนี่ฮะคือนี่คือการขยับงวงครับ ทุกอย่างในรายละเอียดเนี่ยนะฮะ
แล้วลองเหยียบลองเหยียบตรงนี้นะ
ผมละ เหยียบเหยียบตรงนี้เลยนะครับ
นะ
อ๋อ นี่ครับพระนเรศวร นี่แหละครับแต่ละ รายละเอียดต่างๆเนี่ยนะนี่ก็เป็นการสะบัดหางนะครับนี่ฮะ ผมกำลังนึกถึงว่าคนที่เขาแสดงเองเขาต้องมีสมาธิมากหูก็ขยับได้ด้วยนะครับเนี่ยกระดิกหูได้ด้วยนะครับช้างเรียกว่าคล้ายของจริงมากๆครับแล้วถ้าได้มาดูใกล้ๆนะครับรายละเอียดของการทำผิวหนังช้างก็ เหมือนอย่างที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นงานที่อยู่แค่เบื้องหลังนะครับเพราะว่าเวลาแสดงสิ่งเหล่านี้ก็ดูเหมือนไกลๆแต่นี่คือความละเอียดของศิลปะครับที่ให้รายละเอียดกับทุกๆอย่างนะครับ วัสดุนี้เป็นอะไรอะครับพี่ต๋องเป็นอะคริลิกหรือว่าเป็น
เป็น ไอ้นี่น่าจะเป็นเป็น พวกเรซิน
เรซินเขาหรออ่าเรซิน แล้วก็เสร็จแล้วก็ต้องห่อหุ้มม้าอย่างละเอียดเป็นดูเหมือนม้าจริงๆเลยครับ
นะแล้วก็หุ้มหนังแบบ
อืม หุ้มหนังเนี่ยครับตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหมอ่านี่ครับ
แบบตัวเนี้ย
หุ้มหนังละเอียดยิบเลยครับ พอหลังจากโครงสร้างเรียบร้อยแล้วก็หุ้มหนังจริงๆ ดูเหมือนม้าจริงๆนะครับเวลาขึ้น กองทัพม้ากองทัพช้างออก นะครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือส่วนหนึ่งของอุปกรณ์ที่ใช้ประกอบในการแสดงหุ่นกระบอกตะเลงพ่ายครับมันสะท้อนให้เห็นถึงการที่ช่างศิลป์ที่มาทำนี่ต้องทุ่มเทและใช้เวลาเพื่อทำให้มันละเอียดอ่อนและงดงามแบบนี้ครับ พี่ต๋องครับงานศิลปะที่พี่ต๋องเกี่ยวข้องที่ผ่านมาชิ้นไหนที่พี่ต๋องรู้สึกมันยากที่สุดครับ
มันมันยากทุกชิ้นเพราะว่าเราทำอยู่กับอาจารย์จักรพันธ์
ยังไงเหรอครับ
เพราะว่าอาจารย์เป็นคนละเอียดละเอียดแบบ ละเอียดเป็นมิลน่ะไม่ใช่ไม่ใช่ละเอียด ไม่ใช่ละเอียดน้อยๆเพราะฉะนั้นจะไม่ยอมผ่านง่ายๆไม่ใช่อาจารย์คนเดียวครูบาอาจารย์ที่เรามีเนี่ยก็เป็นครูบาอาจารย์ละเอียดหมดทุกคนตอนที่เราไปเรียนปักกับท่านอาจารย์เยื้อนวนุทัศน์เนี่ยท่านท่านท่านสอนเลยว่า ถ้างานอันไหนที่ไม่ไม่ดีให้แก้ทันทีอย่าอย่า อย่าปล่อยผ่านถ้าปล่อยผ่านเนี่ย มันจะติดเป็นนิสัยแล้วลงไปเป็น ลงไปเป็นสันดานแล้วแล้วทีนี้มันแก้ไม่ตกแล้วจะกลายเป็นคนช่วย เพราะฉะนั้นงานของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่อะมันถ้าบอกยากมันก็จะยากทุกอันเพราะเรา มันยากเพราะเราติดติดไอ้ความ ที่ไม่ยอมผ่านของตัวเราเอง
ต้องประณีต
ฮะ
ต้องถูก
ที่ครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ถ่ายทอดวิธีนี้ เราก็รับออกมา คือจะจะต้องกลั่นกรองให้ให้ดีที่สุดอย่างเรื่องหุ่นเนี่ยก็ไม่ไม่ต้องอะไรเรื่องหุ่นหุ่นเรื่องแรกเนี่ย ใช้เวลาทำไม่นานเพราะยังไม่ได้รู้จักหุ่นคือเรื่องพระอภัยมณี พอสามก๊กนี่สิบปี
หนึ่งเรื่องสิบปี
สิบปีว่ายาวแล้วใช่ไหม ตะเลงไพ่นี่ยี่สิบปียังไม่ได้ลงลงเลย
ยังไม่ได้ลงโรงเลยยี่สิบปียังอยู่ในช่วงเตรียมอยู่ซ้อมอยู่
นะก็ซ้อมเนี่ย ทุกวันนี้ที่ดูดูกันเนี่ยคือซ้อม ซ้อมให้คนซ้อมแล้วก็เลยอ่ะปล่อยให้คนดู ก็ ตะเลงไพ่นี่จะเป็นหุ่นที่ มีวิธีการเล่นที่ประหลาดที่สุดไงคือเล่นให้คนดูตั้งแต่ซ้อมไปจนกระทั่งเล่นจริง เล่นเนี่ยยี่สิบกว่าปีก็เล่นไปเรื่อยๆเนี่ย คือคือซ้อมให้คนดูทำทำบททำเพลงทำอะไรเป็นขั้นตอนละเอียดหมดแก้แก้แล้วแก้อีกแก้ แก้อยู่จนกระทั่งเออยุติว่าลงละขนาดนี้ละ ก็ก็จบแต่ไม่ใช่ว่าแก้ไม่รู้จักจบนะตรงไหนที่ลงแล้วก็ลง เอาแค่นี้ พอมาถึงตรงเนี้ย มันเลยคำว่าอะไรยากหรือไม่ยากแล้วไงเพราะมันบทพิสูจน์ไว้แล้วว่าของในในโลกนี้มันไม่มีอะไรยาก ถ้าเรามีความเพียรและมีความ มีความตั้งใจมีความวิริยะอุตสาหะที่จะทำเนี่ย มันไม่มีอะไรยากหรอก
ท่านผู้ชมครับผมสัมผัสถึงความมุ่งมั่นตั้งใจที่พี่ต๋องถ่ายทอดแล้วก็ ท่านอาจารย์จักรพันธ์ใช้เป็นสิ่งที่ยึดมั่นในการทำงานของท่านจริงๆเลยครับ ศิลปะที่ต้องออกมาให้มันสมบูรณ์ตามที่จินตนาการที่พวกเราทุกคนร่วมกันคิดร่วมกันทำไม่ทำอะไรชุยๆนี่คือสิ่งที่อยากฝากให้ท่านผู้ชมเป็นแนวทางแนวคิดในการใช้ชีวิตด้วยนะครับ พี่ต๋องครับเมื่อกี้มีตอนหนึ่งที่พี่ต๋องบอกว่า ท่านอาจารย์ตั้งใจทำมากยอมวิริยะอุตสาหะถึงแม้จะไม่มีทุนหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ย พี่ต๋องคิดว่าอาจารย์แกทำเพื่ออะไรครับที่ทำมายี่สิบปีในเรื่องหนึ่งเรื่องเท่านี้
คือจริงๆแล้วอาจารย์เนี่ยเป็นคน ไม่มี ไม่มีคำตอบหรอกนะว่าทำเพื่ออะไรแต่มันมี มันมีการกระทำที่มันเป็น เป็นธรรมชาติเป็นอัตโนมัติโดยตัว คือทำด้วย ด้วยศรัทธาในศิลปะ จุดหลักของอาจารย์คือทำ ทำเพื่อครูบาอาจารย์ทั้งทั้งสิ้น
แล้วตัวพี่ต๋องเองล่ะครับคิดว่ายี่สิบปีกับงานตะเลงพ่ายตรงนี้หรืองานศิลปะที่ผ่านมาตัวพี่ต๋องบอกตัวเองได้ไหมครับว่ากำลังทำเพื่ออะไร
ก็โดยเนื้อแท้งานโดยตรงของมันเนี่ยก็คือเพื่อเพื่องานศิลปะ เพราะเราเป็นช่าง ชีวิตศิลปินมันก็คือการ ฝันแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ
ผมอยากให้พี่ต๋องได้ฝากอะไรกับเด็กรุ่นใหม่ ที่อาจจะสนใจแวดวงศิลปะ หรืออยากจะเป็นศิลปินที่ทรงคุณค่าและสร้างสิ่งดีงามให้ประเทศชาติต่อไป
ถ้าบอกจะฝากถึงคนรุ่นหลังเนี่ยผมว่าก็อย่างที่บอกเนี่ย คือไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรเป็นการงานอะไร ทำให้ละเอียด ให้ดีให้สมบูรณ์ที่สุด แล้วเราต้อง ภาคภูมิใจในความที่เรามี มีครู ที่จะสอนที่จะถ่ายทอดเราแล้วเราก็ต้องการมีครูบาอาจารย์อ่ะผมว่าเป็น เป็นสิ่งที่ประเสริฐของชีวิตที่สุดแล้วคนรุ่นหลัง เด็กทั้งหลายก็ต้องคิดอันนี้ที่สุดเป็นความภาคภูมิใจที่สุด
ท่านผู้ชมครับ บทสรุปที่ผมอยากฝากท่านผู้ชมไว้ในสัปดาห์นี้ เห็นไหมครับว่าการทำอะไรทุกอย่างละเอียดประณีตใช้ความศรัทธาอย่างเต็มที่กับชีวิตของเราครับ และสุดท้ายที่สุดคือต้องเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์เคารพและปฏิบัติตาม พี่ต๋องครับนายช่างคนนี้จะยังอยู่กับมื้อพิเศษครับ เพื่อมาพูดคุยถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ของครูบาอาจารย์ในสัปดาห์หน้าครับสำหรับสัปดาห์นี้ขอบคุณมากครับพี่ต๋องครับ รายการมื้อพิเศษขอขอบคุณ โลแลนเนเจอร์โค้ดแชมพูปิดผมขาวอ่อนโยนด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ น้ำพริกแกงสำเร็จรูปตราแม่พลอยเสน่ห์ไทยแท้แม่พลอย สนุกกับความอร่อยที่หลากหลายกว่าที่ฮอตพอตบุฟเฟ่นานาชาติ น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่หอมทุกหยดได้รสงาแท้ ยาหม่องน้ำตราถ้วยทองไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา สัมผัสทุกความประทับใจกับแกลนเพร์ล เติมฝันเต็มรสกับครีมเทียมดีมี่ ลุ้นรถรวยทองร้อยวันร้อยรางวัลกับบัตรออมสินโทรหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าช่วงจานพิเศษสนับสนุนโดยโลแลนเนเจอร์โค้ดแชมพูปิดผมขาวอ่อนโยนด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วงจานพิเศษกับแชมพูปิดผมขาวโลแลนเนเจอร์โค้ดวันนี้พร้อมเสิร์ฟคุณผู้ชมให้อิ่มพอดีอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราอิ่มเอมกับศิลปะอันเป็นวิจิตรศิลป์งดงามของประเทศไทยเราโดยแขกรับเชิญครับพี่ต๋องหรือคุณวัลลภิศสดประเสริฐครับพี่ต๋องได้ถ่ายทอดเรื่องราวการทำงานศิลปะที่ต้องทุ่มเท ให้ความสำคัญกับทุกๆขั้นตอนใช้เวลาอย่างยาวนานและประณีตมากๆโค้ดคำพิเศษประจำสัปดาห์นี้คือคำว่าความละเอียดครับใส่ใจในรายละเอียดกับทุกๆชิ้นงานเพื่อให้ชิ้นงานทุกๆชิ้นที่ออกมามีคุณภาพโค้ดคำพิเศษนี้ไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมนะครับเพราะคำพิเศษแบบนี้จะทำให้คุณผู้ชมเป็นคนพิเศษครับ สนับสนุนโดย Lowland Nature Code แชมพูปิดผมขาวอ่อนโยนด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ร่วมสนุกกับรายการลุ้นรับชุดโปสการ์ดผลงานอาจารย์จักรพันธ์โปสยกิจจำนวนสี่รางวัล กติกาง่ายๆพิมพ์คำว่ามื้อพิเศษตามด้วยโค้ดคำประจำสัปดาห์พร้อมชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หรือส่งมาที่ Facebook มื้อพิเศษแล้วรอรับรางวัลนะครับและนี่คือหมายเลขผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลจากทางรายการครับ ท่านผู้ชมครับเรื่องราวของพี่ต๋องคุณวัลภิศสดประเสริฐศิษย์เอกของอาจารย์จักรพันธ์โปสยกิจท่านได้มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆมากมายเลยนะครับ พี่ต๋องยังอยู่กับเราในสัปดาห์หน้าครับเพื่อมาถ่ายทอดเรื่องราวระหว่างศิษย์กับครูความเคารพความศรัทธาที่มีให้แก่กันครับในมื้อพิเศษสัปดาห์หน้า มื้อนี้อาจทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปมื้อพิเศษพร้อมที่จะเสิร์ฟเรื่องราวดีๆจากผู้คนต่างๆเพื่อให้ท่านผู้ชมเกิดแรงบันดาลใจมีทัศนคติที่ดีมีความศรัทธาในสิ่งที่ดีงามมีความมุ่งมั่นทุ่มเทในการใช้ชีวิตและจุดประกายความคิดสร้างสรรค์กับเรื่องราวเหล่านั้นครับพบกันเป็นประจำทางช่อง ทู เท็น แห่งนี้ครับทุกวันอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งครับและพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ มื้อพิเศษพร้อมเสิร์ฟความเคารพเทิดทูนระหว่างศิษย์และอาจารย์การถ่ายทอดความรู้การสอนด้วยหัวใจแห่งอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิทยาการทั้งหมดด้วยความรักและเมตตาให้กับศิษย์ทุกสิ่งทุกอย่างโดยคุณวัลภิศสดประเสริฐในฐานะศิษย์เอกผู้ใกล้ชิดจะมาบอกเล่าความรู้สึกที่มีต่ออาจารย์จักรพันธ์โปสยกิจนายช่างเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ความรักความผูกพันระหว่างศิษย์และอาจารย์ มื้อพิเศษที่นี่แล้วมื้อนี้อาจทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไป
มื้อพิเศษ